จิตเปรียบเหมือนลิง กระโดดเกาะกิ่งนั้นปล่อยกิ่งไม้นี้จับกิ่งไม้นั้นปล่อยกิ่งนี้เที่ยวไปในป่าใหญ่เรื่อยไป แล้วก็บอกการที่จิตมันเป็นอย่างเนี้ย นะ พระสูตรเดียวกันที่ต่อเนื่องกันมาพระองค์ก็บอกภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้าง มโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน เห็นไม่เที่ยงแล้วเข้าใจแล้วจิตเปลี่ยนเปลี่ยนยมจะนั่งกี่สิบปีก็ตามจิตก็จะรู้ลมแล้วเปลี่ยนรู้ลมแล้วเปลี่ยนรู้ลมแล้วเปลี่ยน กว่าจะจับคำว่าไม่เที่ยงได้ว่าจิตไม่เที่ยง บางคนก็ใช้เวลาสังเกตอยู่เป็นเดือนเป็นปี แต่นี้พอดูไม่เที่ยงเข้าใจแล้วไม่เที่ยง จิตไม่เที่ยงจิตเคลื่อนไปเคลื่อนมาเรายอมรับแล้ว ขณะที่ไม่เที่ยงเห็นอะไรอีก อนิจเจทุกขสัญญาคนที่เห็นไม่เที่ยงจะเห็นทุกขัง จริงไหม เวลาจิตเปลี่ยนปุ๊บ ไปสัญญาความจำได้หมายรู้ สิ่งที่เคยรู้คือลมหายใจหายไปถูกต้องไหม ไปรู้เรื่องใหม่นะ ไปรู้ความจำได้หมายรู้ นะ พุทธเจ้าบอกอะไร ขณะที่เธอเพลินเนี่ยหลุดไปเนี่ยเธอจะเห็นสมุทัย เราจะเห็นทันทีเลยมีนามธรรมเกิดขึ้น ใช่ไหม พอนามธรรมเกิดขึ้นปุ๊บกว่าจะรู้ตัวอาจจะผ่านไปสัก 2-3 นาที5 นาทีเฮ้ย หายไปแล้วลม ดึงกลับมาใหม่ นั่นคือเราละความเพลินการดึงกลับมาหรือการละความเพลินก็คือมุมเดียวกัน นะ ละความเพลินปุ๊บกลับมาตั้งอยู่เสาเขื่อนเสาหลักคืออนาปาเพราะพุทธเจ้าสั่งว่า เป็นผู้ไม่ลืมหลงในลม กลับมาสู่คำสั่งเดิมของพุทธเจ้า ให้เป็นผู้มีสติไม่ลืมหลง ตั้งลมไว้อย่าลืมลมตั้งอะไรไว้อย่าลืมตัวนั้นเราตั้งลมไว้อย่าลืมลมกลับมาลม ไปดูพระสูตรเดิมอีกพุทธเจ้าบอก ถ้าเธอ ละนันทิเธอจะเห็นนิโรธ เราจะเห็นนามธรรมสัญญาขันธ์ที่เกิดขึ้นดับไป เห็นนะ ดังนั้นการเห็นไม่เที่ยงชำนาญละ ไม่รำคาญละว่าจิตฟุ้งซ่านเห็นยอมรับมัน เราจะสังเกตลึกเข้าไปอ๋อ ขณะที่มันเปลี่ยนนะมันมีสิ่งหนึ่งดับสิ่งหนึ่งเกิด พอละนันทิสิ่งนี้ดับสิ่งนี้เกิด เห็นนะ จะเห็นการดับ ของรูปคือลม การดับของนาม เห็นนะ พุทธเจ้าจึงบอกคนทำอย่างเนี้ย ผู้นั้นเป็นผู้กำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้